โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ในวันนี้นะฮะ ก็มาพบกันอีกแล้วกับ superbot dot bet นะฮะ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นบาคาร่ากันนะครับ อ่า ส่วนรูปแบบการเดินเงินเนี่ย เราจะเดินเงินแบบเดินเงินคงที่นะฮะ เดินเงินคงที่ก็ตามชื่อเลย ก็คือถ้าเราลงร้อย ไม่ว่าเราจะชนะหรือเราจะแพ้เนี่ย เขาก็จะลงเดิมพันให้เราหนึ่งร้อยทุกครั้งส่วนกำไรที่เราต้องการเนี่ย ผมคิดว่าสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะกำลังดีนะครับ อ่า ก็ประมาณ ห้าพัน บาท ส่วนขาดทุนก็สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยจนเกินไป ชิปก็เหมือนเดิมครับ ผมลงที่ หนึ่งร้อย เสร็จแล้วเราก็สร้างบอทได้เลย เมื่อเราสร้างมาแล้วหน้าตาก็อย่างที่เราคุ้นเคยนะครับ อ่า ก็เป็น player และ banker เดินเงินแบบเดินเงินคงที่ โอเค งั้นเราก็กดเริ่มบอทกันเลย แล้วเราไปดูท้ายคลิปกันเหมือนเดิมนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยกำไรเราจะอยู่ที่เท่าไหร่ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วเออแต่น่าเสียดายนะครับ มันมีช่วงหนึ่งที่หน้าจอผมเนี่ย มันเหมือนหลุดไปเพราะว่าความจำในคอมผมมันเต็มนะครับอ่าแต่ไม่เป็นไรทุกคนก็เห็นผลลัพธ์กันแล้วกำไรของเรารอบนี้เนี่ย ถึงจะใช้เวลานานไปนิดนึง เพราะว่าเราใช้การเดินเงินแบบเดินเงินคงที่ทำให้การทำกำไรของเราเนี่ยค่อนข้างเรียกว่านานก็ว่าได้อ่าแต่ว่าสุดท้ายกำไรของเราเนี่ยก็ตกมาที่ ห้าพัน บาทแบบ คือเราแค่ปล่อยไว้เฉยๆ ปล่อยไว้เรื่อยๆ สุดท้ายมันก็กำไรให้เราเองอ่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็ อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรก็ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ